บ้านจันทร์ส่องหล้ากันต่อเลยก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าเมื่อวานเราทราบกันดีว่าเป็นวันที่ทางด้านอัยการเนี่ยนัดคุณทักษิณชินวัตรเข้าไปรับฟังนะคะคำสั่งว่าจะฟ้องไม่ฟ้องหรือจะเลื่อนนะคะ ในคดีที่ถูกกล่าวหากระทำความผิดมาตรา 112 แล้วก็รวมไปถึงพ.ร.บ.คอมพิวเตอร์ จากการที่ไปให้สัมภาษณ์ในประเทศเกาหลีใต้ก่อนหน้านี้ ล่าสุดเราทราบกันดีว่าคุณทักษิณเนี่ยไม่ได้ไป โดยมีการชี้แจงจากฝั่งทนายว่าคุณทักษิณเป็นโควิดนะคะ แต่ก็ไม่ได้มีเอกสารหลักฐานหรือใบรับรองแพทย์ออกมาว่าคุณทักษิณเป็นโควิดจริง ๆ หรือเปล่า อันเนี้ยถกเถียงกันอยู่นะคะว่าตกลงป่วยจริงไหม แต่ว่าอีกมุมหนึ่งอัยการก็ไม่ได้รอนะคะ ก็มีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวและแน่นอนค่ะ ตามที่เรารายงานกันตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้สั่งฟ้องนะคะ เดี๋ยวพาไปฟังบางช่วงบางตอนจากการแถลงของอัยการกันค่ะ
แต่ตอนโทรสัมภาษณ์ผมดังเนี่ยได้เสียงผมเอาไปออกโดยไม่ขออนุญาตผม
นั่นคือสาระสำคัญโดย สรุป ที่ทางท่านอัยการสูงสุดมีคำสั่งเกี่ยวกับคดีนี้ นะครับ ก็สรุปก็คือท่านอัยการสูงสุดมีคำสั่งฟ้องทุกข้อกล่าวหา และนัดให้มาพบพนักงานอัยการสำนักงานอัยการพิเศษฝ่ายคดียา 8 เพื่อยื่นฟ้องต่อศาลในวันที่ 18 มิถุนายน ปี 2567 นะครับ ก็นี่คือข้อเท็จจริงโดยสรุปที่ทางงานโฆษกได้แถลงพี่น้องสื่อมวลชนในวันนี้
คุณผู้ชมค่ะก็นี่คือคำแถลงการล่าสุดนะคะจากท่านประยุทธ์เพชรคุณ ท่านโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดค่ะ ที่มีคำสั่งฟ้องคุณทักษิณหลังจากที่คำสั่งออกมาแถลงเสร็จสิ้น นักข่าวก็ไปปักหลักสังเกตการณ์กันที่หน้าบ้านจันทร์สองล่านะคะ หลังจากอัยการสูงสุดมีคำสั่งฟ้องพบว่าก็มีความเคลื่อนไหวจริงๆ คือมีรถตู้คันนี้ค่ะคันนี้นะคะ ที่คุณทักษิณเนี่ยใช้ประจำเวลาออกจากบ้านพักนะคะ มีการขับออกจากบ้านมาแต่เนี่ยรอบนี้เรามองไม่เห็นแล้วค่ะ ปิดม่านมิดชิดเลย ไม่รู้ว่าใครอยู่ในรถคันนี้บ้าง และหลังจากนั้นก็จะมีรถยนต์อีก 2 คันค่ะ ขับเข้าออกบ้านจันทร์สองล่าอยู่อีกหลายรอบอีกด้วย ขณะที่คุณเศรษฐาทวีสินท่านนายกเองก็ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้นะคะ ที่อัยการสูงสุดมีคำสั่งฟ้องคุณทักษิณเนี่ยผิดมาตรา 112 เรื่องของพ.ร.บ.คอมด้วย ว่าจะกระทบต่อความรู้สึกของคนในพรรคเพื่อไทยหรือไม่ คุณเศรษฐาบอกว่า ถ้าคุณอยากรู้ความรู้สึกของคนในพรรคเพื่อไทย คุณก็ไปถามคนในพรรคเพื่อไทยเอาเอง ผมมีหน้าที่มาทำงาน ถ้าจะกระทบจริงๆเนี่ยอาจจะกระทบความรู้สึกของคุณแพทองธาร หัวหน้าพรรคแต่ผมไม่ก้าวล่วงไม่ขอพูดแทนนะคะ อยากให้ไปถามกับเจ้าตัวเองมากกว่าค่ะ
ปฏิเสธไม่ได้ว่าพรรคเพื่อไทยคุณทักษิณรวมไปถึงรัฐบาลอาจจะแบบว่ามี คล้ายๆกับว่า เป็นกลุ่มเดียวกันที่ประชาชนมองนะคะจะกระทบต่อภาพลักษณ์ของรัฐบาลด้วยไหมกับคดี112ของคุณทักษิณค่ะ
ผมเชื่อว่าไม่นะครับ เพราะนี่เป็นคดีบุคคล นะครับ แต่ว่าแน่นอนถ้าเกิดถามว่ากระทบกับพรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทย ในแง่ของบุคคลก็อาจจะกระทบกับจิตใจของท่านหัวหน้าพรรคนะครับ อันนี้ต้องไปถามกันเอง
นี่ค่ะ อันนี้ต้องไปถามกันเองนี่นะคะ หลังๆนี้นักการเมืองก็คุยกับเราประมาณนี้เหมือนกันเนาะแบบให้ไปถามคนนู้นให้ไปถามคนนี้นะคะ
ค่ะ
ส่วนที่ผ่านมาเนี่ยท่านนายกนะคะ
อืม
มีแผนลงพื้นที่ร่วมกับคุณทักษิณนั้นต้องหยุดไปก่อนหรือเปล่า ก็บอกว่าเป็นเรื่องของอนาคตนะ จะเป็นเมื่อไหร่ก็ยังไม่แน่ใจเลย และตั้งแต่ตัวเขาเป็นนายกเนี่ยจริงๆยังไม่เคยพูดถึงการลงพื้นที่กับคุณทักษิณนะ ก็ไม่รู้ว่าคุณทักษิณเนี่ยพร้อมหรือว่าอยากจะลงพื้นที่กับคุณเศรษฐาหรือไม่นะคะ
เรื่องนี้ก็ต้องมีอีกท่านที่ถูกตั้งคำถามตลอดเหมือนกันท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมค่ะพันตำรวจเอกทวีสอดส่องยืนยันว่าการสั่งฟ้องนายทักษิณของทางสำนักงานอัยการสูงสุดไม่มีผลต่อเรื่องของการคุมประพฤติที่ทำกันอยู่นะคะเพราะยังถือว่าสำหรับคดีนี้เนี่ยเขาเป็นผู้บริสุทธิ์เพราะศาลยังไม่ทันได้ตัดสินเลยค่ะ
และการถูกอัยการสั่งฟ้องมาตรา112กับพ.ร.บ.คอมมีผลต่อการคุมประพฤติไหมครับ
ไม่มี นะไม่มีเพราะว่าเราก็ถือว่ายังเป็นผู้บริสุทธิ์ศาลยังไม่ตัดสินเท่านั้น
ส่วนสาเหตุที่นักข่าวถามพันตำรวจเอกทวีแบบนี้มีเหตุผลนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคุณทักษิณเองอยู่ระหว่างการพักโทษมาอยู่ข้างนอกใช่ไหมคะแล้วก็ไม่ได้ไปฟังคำสั่งฟ้องอ้างว่าติดโควิดซึ่งจำเป็นจะต้องมีแพทย์จากทั้งโรงพยาบาลราชทัณฑ์จากทั้งโรงพยาบาลตำรวจเข้าไปดูอาการหรือเปล่าเรื่องนี้ท่านรัฐมนตรียุติธรรมก็บอกว่าทางกระทรวงเป็นหน่วยงานที่เข้ามาดูแลหลังจากมีคำพิพากษาแล้วเมื่อศาลตัดสินไปแล้วถึงจะมีหมายขังมาส่วนในกระบวนการยุติธรรมการพิพากษาเป็นเรื่องของตำรวจค่ะซึ่งกรณีที่นายทักษิณถูกฟ้องอันนี้ก็เป็นคนละส่วนกันแล้วตอนนี้ทางสำนักงานอัยการสูงสุดท่านก็เป็นองค์กรอิสระกระทรวงยุติธรรมเข้าไปยุ่งเกี่ยวกันไม่ได้อยู่แล้วถ้าหากว่ามีอะไรเกิดขึ้นหลังมีคำพิพากษานี่สิทางกระทรวงยุติธรรมถึงจะเข้าไปมีส่วนรับผิดชอบหลังจากนั้นแล้วในการทำงานของกระทรวงยุติธรรมก็ยึดหลักมาโดยตลอดว่าตราบใดที่ศาลยังไม่มีคำพิพากษาก็ยังถือให้ผู้นั้นเป็นผู้บริสุทธิ์ค่ะ
ขณะที่คุณสมชายแสวงการค่ะสมาชิกวุฒิสภานะคะก็ให้ความเห็นต่อกรณีที่อัยการสั่งฟ้องด้วยบอกว่าชื่นชมอัยการสูงสุดที่ทำให้สังคมเห็นว่ากระบวนการยุติธรรมของไทยกลับมามีความน่าเชื่อถืออีกครั้งและก็น่าจับตามองต่อนะคะว่า 18 มิถุนายนนี้ที่อัยการนัดส่งฟ้องคุณทักษิณรอบใหม่นี้กรมราชทัณฑ์จะทำหน้าที่ได้หรือยังจะคุมตัวคุณทักษิณไปส่งอัยการก่อนฟ้องศาลได้หรือไม่เพราะสถานะของคุณทักษิณตอนนี้เนี่ยยังคงเป็นนักโทษที่ได้รับการพักโทษอยู่นอกจากนี้คุณสมชายยังตั้งข้อสังเกตด้วยนะคะว่ากรณีนักโทษที่มีคดีซ้ำซ้อนในระหว่างพักโทษเนี่ยแบบนี้มันต้องกลับเข้าเรือนจำเลยไหมมันควรจะไม่ได้ประกันตัวแล้วสิแต่เรื่องนี้ก็อยู่ในดุลพินิจของศาลค่ะ
ผมมีข้อสังเกตที่เป็นความเห็นทางกฎหมายนะครับส่วนจะผิดถูกอย่างไรก็แล้วแต่ศาลท่านจะวินิจฉัย
ค่ะ
กรณีนี้เนี่ย ไม่ใช่เฉพาะกรณีคุณทักษิณแต่เป็นกรณีทั่วไปนะครับถ้าผู้เป็น
ค่ะ
จำเลยในคดีนะครับหรือผู้ถูกกล่าวหาในคดีเนี่ย
อืม
ท่าน อยู่ในระหว่างการพักโทษหรือยังมีโทษที่เหลืออยู่รับอยู่เช่นอยู่ในเรือนจำ หรือว่าอยู่ในระหว่างการรับโทษ และพักโทษอยู่อย่างเนี้ยนะครับ
ค่ะ
แล้วเมื่อมีคดีถัดมา
อืม
แล้วขอให้ศาล ปล่อยตัว นะครับ ผมตรวจสอบแล้ว
อืม
เท่าที่ทราบนะครับ ไม่เคยมีการให้ ปล่อยตัวชั่วคราว
อืม
นี่ค่ะคุณสมชายนะคะก็ทิ้งท้ายบอกว่าเท่าที่ตรวจสอบเนี่ยกฎหมายนักโทษที่โดนคดีซ้ำหรือคดีถัดมาถ้ามีการส่งฟ้องใหม่จริงๆส่วนใหญ่ศาลจะไม่ให้ประกันตัวแล้วนะคะเพราะว่าไม่แน่ใจว่าหากให้ประกันตัวไปแล้วนักโทษหรือว่าผู้ต้องหาจะหลบหนีหรือเปล่าซึ่งคุณสมชายก็ย้ำว่ากรณีของคุณทักษิณเนี่ยเป็นดุลพินิจของศาลจริงๆไม่ขอก้าวล่วงค่ะ